นี่มาชม การประกอบบายศรีพรหม แบบนี้ก็ใช้เป็นเป็นคู่หรือว่าใช้เดี่ยว
เป็นคู่
เป็นคู่เอง ตอนนี้อยู่ในขั้นขั้นตอนประดับดอกไม้ นี่จะเป็นจับกีบ อันนี้เขาเรียกกีบกีบอะไร
ตัวสิบหก
ตัวสิบหก มีสิบหกสิบหกแฉกนะ
ใช่
นี่เขาเรียกตัวสิบหก
อะไร
แล้วอย่างเงี้ย
อันนี้ตัวห้าพี่
ตัวห้าอันนี้ตัวห้าสลับตัวสิบหก
หนูว่าไปเรียนเต้นนะ
ในหนึ่งพานนี้ก็จะมีตัวสิบหก ตัวสิบหกสี่ตัว แล้วก็อย่างนี้ตัวห้าตัวห้านี้สี่ตัวเหมือนกัน
ป้าป๊าก็แปลว่าพี่ตองมาวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ลูก
ใช่ไหม
ใช่ใช่
บายศรีพรหม
อืม เพราะว่า พี่ตองบอกอีกสองอีกสามวันเนี่ยพี่ก็นับวันหรอ
ตัวนี้แพงไหมเนี่ยเราเรา
หกสิบบาท
เท่าไหร่อะ
หกสิบ กำละหกสิบ
ไม่ไม่เลยเลยผ่าน
อ๋อใบหนึ่งเหรอคะสองสองร้อยห้าสิบ
คู่ละห้าร้อยอ่ะ แล้วก็ก็ไม่แพงนะ
ไม่รวมไม่รวม
ฮะ
ถ้ารวมพานก็คิดไปหกร้อย
อ๋อ
ถ้าไม่รวมพาน
อ๋อพานนี้คือเราต้องมาคืนนะ
ก็ บางคนก็คิดให้คิดค่าพานห้าร้อย
อ๋อ แบบเขามาให้ทำอย่างเงี้ย
จ้ะ
พอไม่รวมไม่รวมพานนี่เฉพาะทำก็จะมี ขาประจำที่มาให้ทำเนี่ย คิดคิดค่าประกอบ ประดับดอกไม้
โอ้ยไม่พูดหรอกให้พี่บอยไปพูดเองเอา
แปลว่าอะไรอ่ะ
อันนี้อยู่ในขั้นตอน ประกอบ จัดดอกไม้
วันหนึ่งนั่งปั่นไปร้อยรอบนี่จะเก่ง ปั่นแบบว่าปั่นไปปั่นมา
อันนี้มามาชมขั้นตอนการการขึ้น
ขึ้นโครง
ขึ้นโครง จากมืออาชีพนะทำสวยนะครับ อันนี้จะทำตาม ตามออเดอร์ตามสั่งหรือก็จะมีมีทำขายหน้าร้านมั่ง แต่ส่วนมากก็จะทำตามสั่ง
ตามสั่ง
สามารถสั่งได้นะคนนี้มืออาชีพทำสวยนะครับ
เชิญรับเบอร์โทรหน่อยเร็ว แป๊บนึงนะครับ
ตอนนี้ก็พอดีออเดอร์ลูกค้าเข้าพอดี
สิบสองนี่คือคู่ใหญ่คู่เล็ก ใหญ่สิบสองเล็กสี่นะครับ
ก็จะมี หลายๆอย่าง รับทำตามออเดอร์ ตัวนี้จะจะก่อนที่จะมาทำก็ตัวนี้มาทำตัวนี้ก่อนตัวนี้อะไรเรียกอะไรสิบหก
ตัวสิบหกครับ
ตัวสิบหก ในหนึ่งในหนึ่งพานก็จะมีตัวสิบหกนี้สี่ตัว แล้วก็มีตัวห้า ตัวห้าแบบนี้ตัวห้าแบบนี้ก็คือ
ฤาษีเทพ
เดี๋ยวใส่ใส่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวห้าอีกสี่ตัว
ไอเลียอะไรของพี่โบก็ไม่รู้
ดูขั้นตอนการขึ้น
ต้องขึ้นให้มันตรงกัน ให้ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเป็น สี่แฉก บางคนก็ใช้ห้าแฉก แล้วแต่เขาจะสั่ง
พอขึ้นโครงแล้วจะสวยเขาทำ มาตรฐานใช้ไม้เสียบนะ จะเสียบด้วยเสียบแน่นนะเสียบอยู่
ทำไมไม่เสียบมันหลุด
ตัวนี้ก็จะขึ้นจะขึ้นตัวห้า
จะถ่ายอย่างนั้นชัด
ตัวห้าสลับ
เออมันเป็นที่โทรศัพท์
เธอป้าไหมสิบสองกับสี่
ใหญ่ใหญ่สี่สิบสอง
นี่ร้านคุณนินนะ
สิบสี่สิบสี่เอ้ย
มืออาชีพ
ใหญ่สิบสองใหญ่สิบสอง
ที่ปากคลองตลาด
เล็กสี่
แอบถ่ายอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นบายศรีปากชาม เดี๋ยวไว้โอกาสต่อต่อต่อไปเดี๋ยวจะมาถ่ายถ่ายให้ดูปากชาม อันนี้วันนี้ทำบายศรีบายศรีพรหมก่อน
เทพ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 
อันอันนี้อะไรอะ
บายศรีเทพ
เทพเหรออ๋ออันนู้นพรหม
เทพ
เทพเหมือนกันเนี่ย
เทพเหมือนกัน พรมมันพรมจะใช้ อันนี้เป็นตัวสิบหกเอ้ยเป็นตัวเก้าถ้าพรมจะ
เหรอ อ๋อถ้าพรหมเป็นเก้า
ครับจะขึ้นอย่างเงี้ยจะเป็นเก้า
อ๋อ อ๋อ
แต่นี่ใช้เทพใช้สิบ
โอ้แก้ไขนะครับอันนี้เป็น เป็นเทพนะครับ บายศรีเทพนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่บายศรีพรหม ถ้าพรหมถ้าพรหมจะเป็นตัวนี้เป็นเก้า
เทพ ใช่ครับ
อันนี้ห้าเป็นอันนี้เป็นเทพแต่ตัวนี้สิบหกเท่ากันเนี่ย อ๋อ
แล้วแต่บางร้านบางร้านก็ใช้เก้ากับห้า
เออ
ประหยัดงบหน่อย ฉีดน้ำให้มัน
งานใบตองก็ทำไปก็ต้องไปเออเซฟใบตองก็ต้องน้ำพรมเรื่อยๆอ๋อ
ไม่งั้นมันเหี่ยว แล้วก็น้ำมันมะกอก
เดี๋ยวพอพอเสร็จแล้วก็ลูบด้วยน้ำมันมะกอกฉีดฉีดเข้าไปมันก็จะ เงา
จะได้เงางาม
ที่เห็นใบตองเขียวๆเงาก็คือน้ำมันมะกอก
โครงแล้วแล้วก็แต่งดาว
เนี่ยนี่ก็คือการขึ้นโครงอันนี้ขึ้นโครงเสร็จแล้วฮะ เนี่ยขึ้นโครง การขึ้นโครงหนึ่งลูกเดี๋ยวก็จะ
อ่าเดี๋ยวเสียบดาว
ต่อไปก็จะเป็นอยู่ในขั้นตอนประดับ
เสียบดาวเสียบดาว
ก็จะมีมีชิ้นแบบเนี้ยเออ ห้าห้านี่สิบหกแล้วมีแหลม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 ก็จะทำไปแบบเนี้ย นี่ฮะแหลมแหลม แหลมแหลมนี้ก็หนึ่งตัว อันนี้เป็นขั้นตอนการประดับแล้ว ประดับดอกไม้
เธอครบยังสิบสอง
บายศรีเทพนะครับ
ใหญ่สิบสอง
มีที่ไหนมันมีแค่นี้ไปสีอ่ะ
เอารอแป๊บนึง
มีแค่สี่คู่อะไรสิบสองอะไร ใหญ่สิบสองขาดอีกสี่เลย
แป๊บนึง ใครจะสั่งได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์หกสอง ศูนย์เจ็ดสี่ เก้าหกหกสามครับ
ศูนย์หกสอง ศูนย์เจ็ดสี่
เก้าหกหกสาม
เก้าหกหกสาม คุณนินนะครับสามารถสั่งมาได้เลยครับสั่งทำตามออเดอร์เลยครับ
ครับผม สั่งออเดอร์
ที่ปากคลองตลาดนะของสดนะครับดูตามดูตามนี้เลยครับ ทำเสียบให้ใหม่สดๆราคาก็ขึ้นลงก็แล้วแต่วัสดุอุปกรณ์
ใช่ครับ
อุปกรณ์แพงก็จะแพง
ราคาดอกไม้
เอ่อขึ้นอยู่กับดอกไม้ราคาดอกไม้ อย่างดาวเรืองอย่างเงี้ยดอกหนึ่งนี่บาทฝากขึ้นไปทั้งหมด
บาท
บางถ้าแพงๆก็ถึงสองบาทสามบาทก็มีเวลาหน้าแพง นี่ใช้ใช้ดาวเรืองเยอะนะครับ
ก็ สามสิบดอกครับ
พานหนึ่งประมาณสามสิบกว่าดอก
สามสิบกว่าดอก
ที่ทำที่ทำแบบนี้ก็จะทำตามขั้นตอนมาแหละยังทำยอดอย่างนี้แล้วก็ทำตัวนี้ก็จะเป็น มีคนพับ พับมาต่างหากแล้วอันมาเข้าพานประกอบอีกที หลายขั้นตอนก็พอจะได้แต่ละแต่ละอันเนี่ย
กว่าจะได้แต่ละคู่
ของสดนะครับร้านนี้ละของสดก็สนใจก็ตามตามเบอร์นี้เลยครับ รีเพย์ดูแล้วก็ตามตามเบอร์นี้เลยของสดสด
เสร็จแล้วครับ
เขามีร้านนี้ก็ทำได้หมดนะทั้ง ทั้ง เทพทั้งพรหม ปากชามมีหมด ทำตามออเดอร์
อันนี้คือเสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูพานที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับพอประกอบเสร็จแล้ว ประดับเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ประดับสวยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ กล้วยไม้ข้างบนนี้ก็จะเป็น บัว พร้อมด้วยดอกดาวเรืองสองดอกยอด คู่ ราคาตัวนี้คู่ละห้าร้อยไม่รวมพานนะครับ ถ้าพานก็ เอาพานมาก็คิดคิดแต่ค่าจัด หรือขาประจำก็เขาก็จะเอาพานมาเปลี่ยน บายศรีเทพนะครับ มาถ่ายให้ดูเลยครับในตลาด ปากคลองตลาดนะครับขออนุญาตเขาถ่ายจากร้านคุณนินนะครับสนใจก็มา ซื้อได้ตามเบอร์เลยครับตามเบอร์ที่ ให้ไว้นะครับของสดๆครับ ขอบคุณนะครับจากช่องสม A 2 M สนใจก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช่องสม A 2 M เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เอามาให้ดูอีกหลายๆแบบนะครับ
ไปไหนนะ
เจอใบไม้แห้งอยู่ในนี้ของหนู
ไหนอ่ะ
ในรถหนู
อ้าว
สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ